อยากมีสต็อกแน่นๆแม่โบจะบอกคุณแม่ว่าเราอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีสต็อกเยอะมากมายแม่โบเคยมีความฝันนะคะว่าฉันอยากมีสต็อกนมแม่เยอะๆเห็นอุปทานหมู่ จะต้องบอกเลยว่าในบางทีอะค่ะ เราอะไม่ต้องเอาชีวิตของเราอะค่ะไป ติดกับคนอื่นก็ได้ไม่ต้องไปติดกับกระแสหรืออะไรใดๆก็ตามให้เราค่ะพึงพอใจนะคะเนาะกับปริมาณที่เรามีนะคะเนาะแม่โบเคยแบบอยากมีสต็อกเยอะๆฉ่ำๆทำได้ไหมทำได้นะแม่โบเคยมีสต็อกนมแม่จนแม่โบต้องถอยนะคะเนาะตู้แช่ไอติมนะคะ ที่แบบเป็นตู้แช่ไอติมขึ้นมา ถามว่าพอมันมีแล้วมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นไหม เฉยๆเลยอะ มันก็คือสุดท้ายแล้วก็คือแล้วยังไงอะเราไม่ได้เอานมเราไปให้แบบป้าข้างบ้านกินป้าข้างบ้านคะหนูเอานมมาให้ค่ะพอดีว่านมหนูเยอะลูกหนูไม่กินหนูก็เลยเอามาให้ป้าข้างบ้านเขาก็ไม่ได้อยากจะได้กินนมเราเธอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราอะค่ะคือมีนม แค่พอดีพอกินพอเหมาะหืดไม่ขึ้นคอมีเวลาแต่งหน้าสวยๆมีเวลาพอกหน้ามีเวลาทำผมสวยๆมีเวลาดูแลตัวเองมีเวลาออกกำลังกายทำทุกอย่างให้มันสมดุลอย่างเงี้ยค่ะมีเวลาทำงานมีเวลาหาทรัพย์มีเวลารวยหาเงินให้ลูกเปย์ลูกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้คุณแม่ค่ะ balance สิ่งเหล่านี้มากกว่าเพราะบางทีค่ะการที่เราค่ะมีนมสต็อกเยอะแยะมากมายมันก็ไม่ได้มีความสุขค่ะเพราะสุดท้ายแล้วลูกกินคนเดียวเราไม่ได้เอานมเราไปแบบแบ่งป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านก็ไม่ได้แบบว่ามีความรู้สึกว่าภูมิใจกับเราที่แบบเห็นว่าเรามีนมเยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่ค่ะนึกออกไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเอาแค่แบบพอดีพอเหมาะพอควรนะสวัสดีค่ะ